สวัสดีครับ นี่คือน้องหมานะ ซึ่งมาอาศัยอยู่ที่ร้านนะครับ เราก็ต้อง ทำการ เลี้ยงดูนะครับ เพราะว่าเขามาแล้วก็ไม่รู้มาจากไหน มาอยู่ที่ร้านก็ต้อง ให้น้ำให้ข้าวกินเลยครับ สงสารเขานะครับ เมื่อเขา พลัดหลงมาเราก็ต้องทำการ ดูแลให้น้ำให้ข้าวเขากินนะครับ นี่ครับผม ทีนี้ มันเกิด เหตุการณ์ขึ้นครับ เพราะว่า มีคนใจดำนะครับ เอาเหล็กแหลมแทงน้องนะครับ นี่ครับผมนี่ครับ แทงน้องนะท่านท่านเห็นเนี่ยครับสามรูนะซึ่ง คงจะแทงเข้าที่ ต้นขวาเลยนะครับ คงเด็กคงจะเข้าไป ลึกมากนะนี่ครับสภาพนะครับ โอ้โห น้องน่าเอ็นดูมากนะครับ นี่ครับผม คือ ร่างกายนี่บอบช้ำมากครับสาหัสนะพูดถึง นี่ครับผม น้องสาหัสมากนะครับ ซึ่งผมก็ คอยให้ น้ำ ให้ข้าวเขากินเลยครับ ตอนที่เขาไม่สบายอยู่นะครับผมนี่ครับ ทำอย่างไรได้เลยครับ หนึ่งชีวิต เราก็ต้องรักชีวิตของเขานะครับ มาสภาพตอนนี้ก็ต้อง ให้น้ำทางประหลอดนะครับผมนี่ครับ ให้น้ำทางประหลอดตอนนี้ สภาพน้องเขา หัวนี่ ทำท่าลุกไม่ขึ้นนะยกหัวไม่ขึ้นนะครับ ข้าวก็ต้องนอนกินนะครับ สภาพตอนนี้นะครับ คนที่ทำน้องแทงด้วยเหล็กแหลมนี่ สภาพน้องตอนนี้ก็รู้สึก ไม่น่าจะทำกับน้องเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ก็โจ้เอาข้าวมาให้นะครับผม ก็ต้องดูแลกันต่อไปนะครับ ซึ่ง เขาก็ เปรียบเสมือนสัตว์โลก ที่อยู่อาศัยพื้นแผ่นดินเดียวกับ พวกเรานะครับ ในเมื่อเขาเกิด เหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาจะปล่อยให้เขา อยู่ตัวอย่างนี้คงจะไม่ได้นะ เพราะเขาช่วยตัวเองไม่ได้นะนี่ครับผม ถกหัวขึ้นมาก็ไม่ได้นะ กินข้าวก็ต้องนอนกินครับ เพราะอาการตอนนี้น่าจะสาหัสมากนะ เป็นดูน้องมากครับนี่ครับ สภาพที่ท่าน ทำร้ายเขานะครับผมครับ อาการก็ ไม่รู้จะกลับมาเป็นปกติหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จะแทง เข้า เส้นเอ็นใหญ่หรือเปล่าด้านในนะครับ ก็ยังไงก็ต้อง ใช้เวลาในการ รักษาน้องเขาแล้วครับผม นี่ครับผม สวัสดีครับ